ถ้าคุณอยากมีรายได้หลักแสนหลักล้านต่อเดือนอย่าเลื่อนผ่านโพต์นี้เด็ดขาดเพราะมันจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลครับเพราะวันนี้ลาจูเล่ไท a แลนด์จะเปิดรับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศหลายคนอาจจะรู้จักผมอยู่แล้วและก็อีกหลายคนที่ยังไม่รู้จักผมผมดรสุเชษเชื้อสีประธานกรรมการบริหารบริษัทลาจูเล่คอสเมติกประเทศไทยจำกัดและบริษัทในเครือครับเราอยู่ในธุรกิจด้านความงามสกินแคร์มานานมากว่ย 24ปีจนสามารถขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งด้านความงามสกินแคร์ของประเทศไทยเราได้รับรางวัลการันตีมากมายมาแล้วทั่วโลกและทํางานกับตัวแทนจําหน่ายทั้งรายย่อยและรายใหญ่ช่วยให้ตัวแทนของเราเติบโตมีไรายได้มีอาชีพกินดีอยู่ดีมามากกว่า1,000ครอบครัวและวันนี้ครับลาชูเล่ไทยแลนด์ได้ทําการรีแบรนดิ้งครั้งยิ่งใหญ่และจะทุ่มงบการตลาดทั้งปีนี้และปีหน้ามากกว่า8หลักเพื่อให้ตัวแทนจําหน่ายทุกคนสามารถขายได้ง่าย สร้างยอดขายทําการตลาดได้ง่ายขึ้นสินค้าของเราเป็นสินค้าที่เกิดมามีการซื้อซ้ำม,มากที่สุดและยาวนานที่สุดมากกว่า24ป,ปีย่างเข้าสู่ปีที่25ทุกคนคงอยาก,กรู้ใช่ไหมครับว่าเพราะอะไรลาชูเล่จึงเติบโตแข็งแรงแบบนี้เดี๋ยววันนี้ครับผมจะมาเล่าให้ฟังผมดรสุเชษเชื้อสีได้เป็นผู้ถือสิทธิการขายในประเทศไทยและในเอเชียทั้งหมดผมเดินทางไปที่ฝรั่งเศส ด้วยตัวผมเองเพื่อเจราจานำสูตรสกินแคร์ที่ได้ค้นคว้าวิจัยจากแลบบชั้นนำระดับโลกได้ผลิตให้กับเคาน์เตอร์แบรนด์มามากมายทั่วโลกและสิทธิการขายทั้งหมดนี้ที่ประเทศไทยและในเอเชียทั้งหมดนี้ผมได้เป็นผู้ถือลิขสิท แต่เพียงผู้เดียวลาชูเล่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาของผิวคนเอเชียในเขตอากาศร้อนโดยเฉพาะเพราะเรากินอาหารที่แตกต่างใช้ชีวิตที่แตกต่างมีอากาศที่แตกต่างจากคนยุโรปและคนทางฝั่งอเมริกาเพราะฉะนั้นสินค้าทั่วไปเขาคิด ค้นมาเพื่อใช้กับผิวของคนฝั่งยุโรปมันจึงไม่เหมาะกับผิวคนเอเชียแต่ลาชูเล่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อผิวคนไทยและคนเอเชียโดยเฉพาะเราได้ผลิตสกินแคร์นี้จากแลบชั้นนําเทคโนโลยีในต่างประเทศแลบของเขามีความก้าวหน้าล้าสมัยมาตรฐานกว่า ประเทศเราหลายเท่ามีการค้นคว้าวิจัยผลออกมาวัดได้จริงชัดเจนและที่สำคัญครับที่ผ่านจากฝรั่งเศสมาได้จะต้องไม่มีสารอันตรายและสารตกค้างใดๆทำให้ลาชเล่เป็นสกินแคร์ที่ปลอดภัยอย่างสูงสุดและอยู่คู่คนไทยมาอย่างยาวนานมากกว่า25ปีครับเพียงขอให้คุณแค่ทดลองใช้หนึ่งกระปกุกคุณจะเห็นผลลัพธ์ที่แตกตาก่างที่ยิ่งกว่าหน้า อสจัจจรทันทีทําให้ลาชูเล่สามารถดําเนินธุรกิจจากการซื้อซ้ําของลูกค้าจี ทำให้เราสามารถอยู่ได้อย่างยาวนานโดยไม่ต้องทําการตลาดเราสามารถสร้างตึกสํานักงานใหญ่ของเราใจกลางกรุงเทพมหาคนครด้วยงบประมาณกว่า200ล้านบาทและสามารถทําให้ตัวแทนทุกคนไม่ต้องขายเยอะก็ขายได้เพราะสินค้ามันขายตัวของมันเองและตอนนี้เป็นช่วงที่สําคัญที่สุดครับเพราะตัวแทนทุกคนของเราจะได้ลุกขึ้นมาโกยรายได้อีกครั้งสร้างรายได้แบบ chat, แชทแตกออเดอร์ทะลักทรงกันอย่าง ไม่ทันเพราะผมและราชูเล่ไทยแลนด์จะเปิดรับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเราจะสอนคุณทุกคนให้เปิดการขายในรูปแบบของออนไลน์เต็มรูปแบบเรามีทั้งระบบเปิดบินและฝากส่งสินค้าคุณไม่จำเป็นต้องเสียเวลาส่งเองที่บ้านคุณสามารถอยู่ที่ไหนก็ได้ก็สามารถสร้างเงินสร้างรายได้คุณสามารถขายได้ทุกที่ทุกเวลามีอิสระภาพทางการเงินและเวลาให้คุณสร้าง Passive Income ได้อย่างแท้จริงครับเรามีระบบการจัดการ หลังบ้านให้เัวดแทนของเราทุกคนสามารถทํางานง่ายๆเรามีคอนเทนต์ให้เรามีระบบการปิดการขายให้เราจะสอนคุณทำคอนเทนต์ที่จะเป็นคอนเทนต์ของคุณเองใน1เดียวคุณจะสามารถเอาไปยิงแอด บน Facebook ในไลน์ TikT o อก In ินสต a กรมได้อย่างง่ายๆเลยครับแค่คุณหาลูกค้าใหม่ไปเรื่อยๆลูกค้าเก่าของคุณก็จะกลับมาซื้อซ้ำอย่างตลอดทำให้ยอดขายของคุณเติบโตขึ้นแบบก้าวกระโดดและสามารถสร้างยอดขายหลักแสนหลักล้านได้อย่างแน่นอนเราจะจับมือคุณทำให้คุณสำเร็จจริงให้คุณ ได้รับรายได้แบบจุกๆุเกือบ100%เตและมีการซื้อซ้ำแบบการันตีถึง90%และทางบริษัทของเรากล้าออกมาบอกว่าถ้าคุณไม่หายเรายินดีคืนเงินสดเต็ม100%ครับถ้าเราไม่แน่จริงของเราไม่มีคุณภาพจริงเราไม่กล้าคืนเงินแน่นอนครับและยังไม่ต้องเชื่อในสิ่งที่ผมพูดลองไปฟังดูครับว่าตัวแทนของเราเขาขายกันเป็นยังไงกันบ้างเขาขายดีขนาดไหนไปดูกันเลยครับสวัสดีค่ะมาดามตุ้ยนะคะอายุ56ปี เป็นแม่ค้าขายปลีกส่งอยู่ที่ตลดาดไมนาเกลือที่มารู้จักผลิตภัณฑ์ลาชุเลเนื่องจากมาดามตุ้ยมีปัญหาผิวหน้าหนาหนักมากสิบป,ปีตุ้ยไม่เคยได้ผิวหน้ามาเลยค่ะได้หน้าดํา หนาหนักมากติดสารมากกว่าเดิมก็สั่งซื้อผลิตภัณฑ์ลาชูเล่เมื่อก่อนเนี้ยเป็นคนที่ไม่เคยใช้โอนใช้เลยเป็นคนใช้เงินสดบริษัทให้โอนน,นู่นนี่โอ้โหครีมดีท่านมันซื้อยากซื้อเย็นชาตินี้คงไม่ได้ใช้ลาชูเล่แล้วแหละประมาณเกือบ2เดือนมีผู้ชายท่านหนึ่งโทรศัพท์ไปหาตัวอีกผมจะไปพัทยาพอดีเห็นทางบริษัทบอกว่าคุณอยากได้ครีมผมจะเอาครีมให้คุณครับนักขายขอประมาณบ่ายสองโมงมีผู้ชายท่านหนึ่งขับรถไปจอดข้างๆบ้านเดินมาพี่รับผมมาหาบ้านพี่สมัยครับอืมฉันเองผมเอาครี ไม่ดีจริงเราก็ได้เงินคืนเชื่อไหมสามชิ้นมันเปลี่ยนหน้าดาหน้าพางังหน้าเสียภายในไม่ถึงาถาาาส,าสามอาทิตย์คุณมีแต่คนถามมีแต่คนทักไปทําอะไรมาหน้าสวยขึ้นฉันใช้ครีมลาชูเล่สามอาทิตย์ยังไม่หมดครึ่งกระปุกมันทําให้เราผิวหน้าเริ่มดีฝ้าเริ่มจางลงจางลงจนเป็นที่มาที่ไปตุ้ยขายครีมลาชูเล่โดยอัตโนมัติของมันเองคือใช้ดีมีแต่คนซื้อซ้ํามีแต่คนทักคนถามคุณอยากหายจาก ว่าปัญหาผิวหน้าคุณต้องเลือกผลิตภัณฑ์ดีๆและมีผลลัพธ์จริงแล้วก็มีรีวิวจริงและเป็นผู้ใช้จริงเป็นสโลแกนของตุ้ยนะสวยและรวยจากผลิตภัณฑ์ลาชุล่ยาวนาน24ปีย่าออยนะคะอาชีพนะคะเป็นนักบัญชีค่ะเมื่อก่อนก็คือรู้จักลาชเล่ค่ะแล้วก็ได้ซื้อใช้นะคะที่เราเป็นพนักงานนะคะตอนนั้นอดีตเป็นสมุนบัญชีนะคะแล้วก็เราจะต้องทํางานประจําเข้า8โมงเลิก5โมงเย็นใช่ไหมคะแต่เราเห็นเห็นแฟนที่ทํางานกับลาชุล่นะคะเขาแบบอิสระในเรื่องของเวลา ล้วเขาชิลๆมากแล้วก็ปีหนึ่งไปเที่ยวต่างประเทศ2ครั้งบ้างหรือในประเทศ3ครั้งบ้างเราจะเห็นเขาจะมีความสุขมากทีนี้เราก็เลยเริ่มมองธุรกิจตรงนี้ค่ะเริ่มทํางานไปด้วยนะคะแล้วก็เริ่มขายลาชูเล่ไปด้วยนะคะคู่กับงานประจํามีอยู่ครั้งหนึง่งมันทําให้เราฉุดคิดได้ว่าเฮ้ยงานประจําอดีตเมื่อ10กว่าปีที่แล้วนะคะเงินเดือนเราก็อยู่ประมาณหมื่นห้าแล้วเราทํางานแบบลาชูเล่ไม่ได้ทําเต็มเวลานะคะก็คือทาเสาอาทิตย์เรามีความรู้สึกว่าพอคอมมิชชั่นออกนะคะมันแซงเงินเดือนของเรามันทําให้เราได้คิดว่าวนนเฮ เบื่อจากงานประจําเราจะต้องมีอาชีพเสริมเข้ามายา่าอ๋อยก็ได้ทําลาชูเล่ตรงนี้ค่ะควบคู่กันมาเรื่อยๆแล้วตั้งแต่นั้นนะคะยา่าอ๋อยก็เริ่มสร้างทีมงานนะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่ารายได้ปัจจุบันนี้นะคะยา่าอ๋อยก็ทาลาชูเล่อย่างเดียวเลยค่ะไม่ได้ไปจับอาชีพอื่นเลยค่ะทุกวันนี้ก็คือลาชูเล่แล้วก็สร้างทีมเติบโตคู่กับลาชูเล่มาจนถึงทุกวันนี้ค่ะยายมอลลี่ค่ะตอนนี้อายุ61ย่างเข้า62แล้วค่ะที่ได้รู้จักกับลาชูเล่พาะหนังสือผู้สร้างผู้ จะเป็นช่างส,สวยค่ะเปิดร้านส,นสวยนะคะใครเข้ามาถ้าเป็นผู้หญิงหรือคนหน่าเป็นฝ้าจะแนะนํานะคะคือได้ขายลาชูเล่มาตั้งแต่ตอนนั้นได้ยืนหยัดอยู่กับผมกับครีมลาชูเล่ทุกว,วันนี้แล้วแยมลี่ก็จะแนวขายออนไลน์ด้วยคือทุกว,วันนี้ปื้มที่ได้ใช้ลาชูเล่มาตั้งแต่อายุ22ทําให้เรามีรายได้แบบเหมือนนั้นซึมบาอทรายค่ะทำสออย่างนี้คู่กันขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะพี่ยุพินศรีสมบูรณ์นะคะพี่ยุพินมีอาชีพแม่ค้าตลาดนัดค่ะงานที่พี่ทําคือโดนแดดทั้งวันนะคะแดดร้อนอากาศร้อนมากอย่างเงี้ยค่ะทําให้พี่มีปัญหาผิวหน้าเนื่องจากพี่ไม่เคยใช้ครีมกันแดดแล้วก็ใช้ครีมหน้าขาวมาเป็นเวลายาวนานพี่ก็เป็นฝ้ารักษาไม่หายแล้วมีอยู่วันหนึ่งพี่ก็ได้รู้จักลาชูเล่จากเพื่อนเจอในหนังสือผู้สร้างผู้สมแล้วก็พาพี่มาใช้ครีมลาจูเล่พี่ก็ได้ไปเจอท่านประธานแล้วก็คุยกันอยู่ ประมาณ2ชั่วโมงพี่ไม่อยากซื้อแต่ท่านประธานบอกว่ายุพินลองใช้ดูนะถ้าลาชูเล่ไม่หายพี่จะคืนเงินให้5,000พี่ก็ตัดสินใจซื้อเลยวันนั้นพี่ลองมาใช้ดูว่าฝ้าพี่จะดีขึ้นไหมถ้าไม่ดีขึ้นพี่แ็จะไปเอาเงินคืนไปซื้ออย่างอื่นใช้ปรากฏว่าพี่ใช้เป็นเดือนหน้าพี่ดีขึ้นมีคนทักแล้วหลานก็บอกว่าป้าหน้าป้าดีขึ้นนะมั่นใจลาชูเล่พี่ก็เลยแนะนําต่อๆไปแล้วพี่ก็ได้ขายลาชูเล่ด้วยได้ทําธุรกิจด้วยแล้วก็ได้ท่องเที่ยวต่างประเทศกับลาชูเล่แบบฟ แบบหรูรหราอลังการกินดีอยู่ดีอันนี้พี่ก็ปลื้มใจและมีความสุขและมั่นใจในลาชูเลมากเลยว่าลาชูเลเนี่ยจะนําพาพี่ไปในที่ที่ดีที่สุดแล้วก็มั่นใจในลาชูเลไม่เปลี่ยนใจให้กลับมาสวยใสยได้ขนาดพี่เป็นฝ้าหนักรักษาคิดว่าชาตินี้ไม่หายยังหายเพราะลาชูเลขายดีมาตลอดแล้วก็ขายดีต่อเนื่อง,งค่ะมั่นใจมากเลยค่ะเชิญน,นะคะถ้าใครต้องการเป็นตัวแทนที่จะมาทําธุรกิจกับลาชูเลอันนี้มั่นใจจริงๆค่ะเพราะทํามาแล้ว20กว่าปีค่ะขอบคุณลาชูเลมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะชื่อโรสนะคะอายุ47ปีเปิดร้านขายผ้าอยู่ปทุมธาน,นีค่ะได้รู้จักกับรุ่นพี่คนหนึ่งอายุมากแต่ว่าหน้าตาของเขายังเหมือนเด็กและเราก็สนใจเราก็เลยอยากจะสมัครตัวแทนเลยค่ะพี่เขาก็เลยชวนมาดูที่บริษัทก่อนซึ่งตอนนั้นเรามีปัญหาเรื่องสิวอยู่แล้วร้านขายผ้าจะมีฝุ่นมีเคมีผ้าเยอะมากและรถก็ใช้ลาชูเลเพราะว่ารถเองเนี่ยหน้าพังจริงๆเป็นสิวหัวหนองอะคะ่ะเป็นจุดดำๆใหญ่ๆพอรถได้มา ใช้ผลิตภัณฑ์ของลาชูเล่ตอบโจทย์ตรงๆแต่ลถใช้เวลารถใช้ลาชูเล่มาแบบเต็มเต็มหน้ากับสิวเนี่ยสองปีต้องอดทนแล้วผลลัพธ์มันก็ดีขึ้นดีขึ้นแบบนี้ซึ่งมันแบบมันดีมากมีลูกค้ามาถามเราเจ๊ไปทําอะไรมาทําไมหน้าเจ๊สวยขึ้นจะแนะนําเขาบอกว่าเฮ้ยเจ๊มีของดีนะเจ๊จะมีของมาให้ที่ร้านของรถนะคะแล้วก็จะเป็นตู้กระจกเล็กๆเ,เราจะมีผลิตภัณฑ์ของลาชูเล่วางไว้ในนั้นให้ลูกค้าได้เห็นด้วยขายครีมรักษาสิวรักษาฝ้าแต่ตัวรถเองอะ เน้นสิวพื้นผิวของเราอ่ะก็มีฝ้าอยู่แล้วได้ทั้งสิวได้ทั้งฝ้าแล้วรวก็ประทับใจมากกับลาชูเล่รักษาสิวรักษาฝ้าก็เลยตัดสินใจเป็นสมาชิกของบ้านลาชูเล่มาได้ยาวนานแล้วล่ะค่ะ4ปีนี้เราก็สามารถที่จะแบ่งปันเรื่องสิวเรื่องฝ้าให้กับลูกค้าที่เข้ามาในร้านของเรานอกจากเขาจะมาซื้อผ้าเขาก็ยังมาซื้อครีมรักษาสิวรักษาฝ้าลูกค้าหลังจากที่ซื้อไปแล้วเมื่อผลลัพธ์เขาดีขึ้นแค่สบู่ก้อนเดียวอ่ะเขาก็กลับมาซื้อกับรถซ้ําและก็ ็ยังมีหลายๆผลิตภัณฑ์อะ ที่รถขายที่ลูกค้าไปล,ลูกค้าก็กลับมาซื้อซ้ําใหม่อีกคือมันเป็นความประทับใจที่เขาใช้ครั้งแรกเขาก็ติดใจเขาชอบแล้วก็ใช้ต่อผลิตภัณฑ์เขานอกจากจะมีมาตรฐานพรีเมียมแล้วก็ตอบโจทย์ลูกค้าได้หลายๆคนนะคะแต่สําหรับตัวรถเองนี่ที่สุดเลยล่ะคะ่ะตอบโจทย์ได้มากสวัสดีครับผมสวัสดีนะครับอายุ56แล้วครับตอนนี้อาชีพก็คือค้าขายเนี่ยครับเราก็เป็นผู้ชายเราก็ไม่ค่อยได้ใช้ผลิตภัณฑ์เครื่องสาอางเหมือนของผู้หญิงเท่าไหรนะ่เนาะก็มีโอกาสที่ได้มาเจอกับผลิตภัณฑ์ลา ลาูเล่ก็ได้เจอกับท่านประธานเจ้าของลาชูเล่ให้ครีมผมไปใช้ครั้งแรกปรากฏว่าพอใช้แล้วเนี่ยหน้ามันใสขึ้นดีขึ้นเราก็เอผลิตภัณฑ์ตรงนี้มันน่าจะเป็นการตอบโจทย์ของการใช้ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับใบหน้าได้ดีเพราะฉะนั้นมันคงอยากขายไม่ยากเพราะว่าเราเนี่ยค้าขายอยู่แล้วนะครับหลังจากที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของลาจูเล่ไปแล้วเนี่ยหเดือนนะครับหน้าก็ดีขึ้นจากที่ดำๆก็ค่อยๆจางลงจางลงแล้วก็หายไปผมก็เชื่อมั่นนะครับว่าสินค้าขายตัวมันเองเนี่ยยังผมเองเนี่ยยี่สิบห้าปี่ับลาจ มานี้ก็มีหลายอย่างที่ได้กับลาชูเลมีทั้งทําให้เราเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นมีบ้านมีรถจากตรงนี้แหละครับการขายมันมีอยู่2องอย่างนะที่ผมยึดปริบัติมาแต่ว่าทุกคนเนี่ยสามารถมาเรียนเพิ่มเติมได้1ความรู้สึกที่ดีๆ2วิธีแก้ปัญหาเก่าได้ความรู้สึกดีๆก็คือว่าตัวเราเจอกับลูกค้าได้คุยได้รู้ปัญหาของลูกค้าก็เกิดความรู้สึกดีๆขึ้นแล้วแล้วก็สินค้าสามารถแก้ปัญหาหลูกค้าได้เมื่อสินค้าแก้ปัญหาหลูกค้าได้ลูกค้าก็กลับมาซื้อใหม่แล้วสินค้้าาาก็ขยยยตััวมมนนอแคค่่่ีีธุุริจทูณ งมือทาหรือเปล่าแล้วคุณประสบความสำเร็จเหมือนผมแน่นอนครับสวัสดีครับและนี่แหละครับคือเสียงตอบรับจากตัวแทนของเราที่สร้างรายได้และสามารถขายลาชูเลได้มานานกว่า20ปีอย่างแข็งแรงและผมขอแสดงความยินดีกับคนที่มาเปิดบินกับเราใหม่เพราะลาชูเลมันจะสร้างกระแสงเงินสดให้คุณได้ตลอดแน่นอนครับและถ้าคนไหนสนใจให้พิมพ์สนใจมาเลยมาใต้โพสต์ตอนนี้เลยหรือทักมาในข้อความตอนนี้เลยเดี๋ยวผมจะให้อดินของผมติดต่อกลับไปและผมจะ จับมือคุณอย่างแน่นๆเดินอย่างแข็งแรงแล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะครับแล้วได้เจอกันครับ